ดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky ค่ะ วันนี้มีคำกริยาหนึ่งคำมาฝากนะคะ นั่นก็คือคำกริยาที่มีชื่อว่า bestellen นะคะ bestellen เนี่ยก็คือการสั่งนะคะ อ่านออกเสียงง่ายๆอ่ะ bestellen นะคะ ตัวนี้แจ็คจะยึดการออกเสียงในทีวีนะคะ <laughs> เป็น len เนาะโอเค bestellen ก็คือการสั่ง สั่งเนี่ยคือสั่งอะไรได้บ้าง สั่งของนะคะ แล้วก็สั่งอาหารนะคะ ตัวอย่างเช่นเนาะ สั่งของแล้วก็สั่งอาหารนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผันยังไง แล้วก็เขาต้องการกรรมหรือเปล่านะคะคำว่า bestellen เวลาเราจะสั่งอะไรเราจะพูดยังไงนะคะ วันนี้เราไปลุยเลย โอเค เหมือนที่บอกนะคะ ในประโยคหนึ่งประโยคเนี่ยจะต้องมีประธานแล้วก็มีคำกริยานะคะ แล้วคำว่า bestellen คำนี้นะคะ จะต้องมีกรรมหนึ่งตัวค่ะ นั่นก็คือ accusative ตัวนี้ใช้กับ accusative นะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ bestellen เนี่ยเป็นคำกริยาแบบง่ายนะคะ นั่นก็คือเราจะผันเหมือนเดิม ich คู่กับ a du es t er t sie ผู้หญิง t es มัน t นะคะ แล้วก็ wir ก็จะคู่กับ en ihr t sie คุณหรือพวกคุณ en แล้วก็ sie ที่แปลว่าเขาทั้งหลายสิ่งของหลายๆ อันตั้งแต่ 2 อันขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น en นั่นเอง โอเค วันนี้เราจะสั่ง eine Suppe Suppe ก็คือซุปนั่นเองนะคะ โอเค ตามเลยค่ะ Ich bestelle eine Suppe ก็คือฉันได้สั่งซุป 1 ถ้วยหรือว่าหนึ่งอย่างนะคะ เพราะว่าใช้ ein ตัวนี้มีสัญลักษณ์ของ d โผล่ขึ้นมานะคะ เพราะว่า Suppe เนี่ยมันเป็น d นะคะ โอเค เรามาดู du กันบ้างค่ะ Du bestellst eine Suppe นะคะเธอเนี่ยสั่งซุปหนึ่งถ้วยหนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างนะคะ Er bestellt eine Suppe เขาผู้ชายได้สั่งซุป Sie bestellt eine Suppe เขาผู้หญิงสั่งซุป Es bestellt eine Suppe มันสั่งซุป มันตัวนี้นะคะ มาจาก das เหมือนเดิมนะคะ ก็คืออาจจะเป็น das Kind ก็ได้นะคะ โอเค เราไปดู wir บ้างค่ะ Wir bestellen eine Suppe พวกเราได้สั่งซุป Ihr bestellt eine Suppe พวกเธอสั่งซุป Sie bestellen eine Suppe คุณหรือพวกคุณสั่งซุป Sie bestellen eine Suppe อันนี้คือ sie ที่แปลว่าเขาทั้งหลายนะคะ ตั้งแต่ 2 อันขึ้นไปเราจะใช้ sie ตัวก่อนหน้านี้คือเขาเป็น c เล็กนะคะ นั่นก็คือพวกเขาทั้งหลายได้สั่งซุปนั่นเอง โอเค สรุปค่ะคำว่า bestellen คือการสั่ง สั่งของ สั่งของในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ สั่งอาหารนะคะ แล้วก็ผันเป็นคำกริยาที่ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือ e s t เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คำกริยาตัวนี้นะคะ ถามคือใครสั่งอะไรเนาะ ใครสั่งอะไร ฉันสั่งอะไรนะคะ eine Suppe หรือว่าเราสั่งอะไรล่ะ สั่งจักรยานในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะเป็น ein Fahrrad เนาะ ตัวนี้เป็นตำแหน่งของ Akkusativ นะคะ โอเค วันนี้เราก็ได้คำกริยาไปอีกแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ได้ประโยคไปแต่งด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะฝึกนะคะ ก็ลองฝึกตามดูนะคะว่าแต่งประโยคยังไง อันนี้ไม่ยากนะคะ เป็นคำกริยาแบบง่ายๆนะคะ ในการเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยเราต้องรู้นะคะว่าคำกริยาตัวนี้แปลว่าอะไร แล้วก็รู้ว่าเขาต้องการกรรมหรือไม่ต้องการกรรม เราถึงจะแต่งประโยคหนึ่งประโยคได้ แล้วก็ประโยคทุกประโยคเนี่ยจะต้องมีประธานนะคะ ลองเลือกดูว่าประธานของเราเนี่ย ich du er sie es หรือว่า wir ihr หรือว่า sie นะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า เดี๋ยววิดีโอหน้าจะเอาคำศัพท์มาฝากอีกรอบ แล้วก็จะพามาแต่งประโยคค่ะ วันนี้ลาไปก่อน Auf Wiedersehen. Tschüss.